กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอย่างบ้านเลยครับท่านดูสิครับเป็นรอยสกปรกชัดเจนเลยนะครับท่าน ดูสิครับ แต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ก็ขายได้ครับท่าน เพราะว่าผมจะมารับซื้อครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับท่าน เท่าที่ผมสังเกตแล้วอาจารย์จะโอนตังค์ให้ผมวันไหนผมยังไม่แน่ใจหรอกครับแต่ว่าโอนตังค์แน่ๆนะครับเพราะ เขาเป็นคนบอกผมให้ผมรับซื้อให้ให้ผมประกาศให้หน่อยเพื่อที่ให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านที่ต้องการจะขายถ้ามี ให้เตรียมไว้เลยนะครับท่าน เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับท่านนี่ครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่าน และเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญไส้แตกด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ครับ นี่ ดำลงมาอีกนิดนึงที่พศสองห้าสี่แปดนี่ครับเห็นรอยแตกร้าวไหมครับนี่ครับ เรามาดูครับว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ยจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่าน สองห้าสี่แปดจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ซี นั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละ สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ